จ้ะเพื่อนๆสวัสดีสุภูสุคนเนาะจ้ะเนาะเหมือนเดิมนะคะ ชีวิตติดป่าเนาะค่ะเนาะสูบอากาศบริสุทธิ์นะคะ จักรยานจอดมองนันจ้ะ อันนี้เป็นต้นสนนะคะ ต้นสนอยู่นี่มีสองชนิดคือสาวเมืองศรีบอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแสกๆถ้าน้ำว่าพี่ก็ขอโทษอันนี้เป็นสนแบบ น้ำบอกว่าถูกนะคะเพื่อนๆเพราะว่า น้ำกับบริเก่งบันไดแต่มันมีอยู่สองแบบเนาะจ้ะเนาะ พุ่นจ้ะ นี่ค่ะ ใบใหม่เริ่มร่วงลงมาคือกันกับใบใหม่กับสีเห็ดนะคะเพื่อนๆแล้ววันนี้ก็ Amazing นะคะฝนตกนะคะ ฝ้าวนะคะเพื่อนๆบ่ได้เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนจ้ะอุ้ยพุ่นจ้ะเพื่อนๆน้ำแนมเห็นแล้วนะคะ นี่ค่ะต้นสนนะคะ อันนี้เป็นต้นโอ๊กนะคะ เห็นแล้วค่ะดอกตุมุอยู่พุ่นจ้ะ นี่ค่ะ อ่อนๆไหม อ่อนอยู่จ้ะเพื่อนๆงามๆจ้ะ นี่ค่ะสวยๆนะคะแป๊บหนึ่งนะคะขอถ่ายรูปก่อนจ้ะเพราะว่านานๆจะได้เจอนะคะต่อนะคะ มองดูว่ามีไหม มองนี้ก็จะเป็น ต้นเบิกนะคะเพื่อนๆตรงนี้เป็นต้นเบิกนะคะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ล่ะจะมีคนยางหลายนะคะบางคนเพิ่นกะ ว่าเป็นเอาบุญกฐินนะคะเพื่อนๆ มีคนเพนยางมากเนาะจ้ะเนาะนางก็จะทำทารูปขึ้นนะคะ เพราะว่า แป๊บหนึ่งได้จ่ายเพิ่นยางกายไปก่อนจ้ะ โอเคจ้ะ อ้อๆกลับบ้านเราจ้ะเพื่อนๆจุกกู้ขอบคุณค่ะบาท ใหญ่งามแท้จ้ะนี่ค่ะ ว้าว เบิ่งจ้ะดอกเห็ดเพื่อนๆ สวยงามนะคะ เดี๋ยวน้ำพ่ออีกน้ำเปิดกล่องอีกเนาะจ้ะเนาะจ้ะเพื่อนๆน้ำได้บอกแล้วเนาะค่ะเนาะว่าสีสันนะคะเมื่อกี้มีคนยางมาน้ำเก็บน้ำก็เลยพาเขามาทางในนะคะ มาตัดเนาะจ้ะเนาะ น้ำใส่ขีบด้วยจ้ะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็ดเมื่อกี้นะคะที่เจอดอกงามๆอยู่จ้ะ มีดแบบนี้อัน น้ำต้องระวังนะคะเพื่อนๆ ตัดไปโหลดจากเพื่อนๆเพราะว่า เฮาก็สิบ่ได้ถือ หนักนะคะแล้วก็เป็นการเอาสปอ ทิ้งในป่าเนาะจ้ะเพื่อนๆ พอได้เก็บอยู่นะคะเพื่อนๆ มันๆอยู่จ้ะ นี่นะคะ ถ้าพ้ออีกแล้ว Nam จะเอาให้เพื่อนๆเบิ่งอีกเนาะจ้ะเพื่อนๆ ต่อเด้อจ้ะเด้อ สีใบไม้นะคะ กับสีเห็ดเนาะจ้ะ นี่ค่ะ บางนี้ Nam กับกบนะคะ ปลายฝนลมหนาวอีหลีจ้ะเพื่อนๆ <laughs> หนาวข้างกระต่ายเอ้ย ย่างแต่ก็อยากมานะคะ เพื่อนๆจะเจอเห็ดนี่ว่าสิบ่เอานะคะ แต่ว่าดอกคือตุ่มๆงามๆแต่จ้ะ นี่ค่ะ ปาด Nam ก็อดบ่ได้จ้ะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง อันนี้ Hexe ด้วยจ้ะ ภาษาเยอรมันนะคะ ที่จะดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ใบไม้กับเห็ดนะคะเพื่อนๆ ไปจ้ะ เหมาะเดียวนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยว Nam จะหาหม่องตัดขาด้วยจ้ะบัดนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ คีบคือเก่านะคะเพื่อนๆ ถ้าบ่งามบ่ชัดบ่คมก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ อดใจบ่ได้จ้ะเพื่อนๆ ว่าสิบ่เอานะคะ ก็มีเพื่อนๆเนาะจ้ะเนาะว่าถามมา ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่รับชมรับฟังนะคะ เก็บเห็ดไปหลายๆ ไปเฮ็ดจั่งใดแน่ Nam เอาไปอัน ย่าแล้วก็กินนะคะ แล้วกินเห็ดปีนี้จนเราบอกว่าฉันพอแล้ว แล้วว่า ไว้สามดอกนะคะ ตัดถิ่มเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ แล้ว Nam ก็จะเอากบไว้นะคะ เอาไปเข้าฟรีซเนาะจ้ะเพื่อนๆ ไว้กินหน้าหนาวนะคะ เดี๋ยว Nam กบแป๊บหนึ่งนะคะ เข้าฟรีซไปกินหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไปแบ่งหมู่นะคะ ไปจ้ะ ไปต่อนะคะ ว่าเฮาจะหมานบ่ โอ้ย เมื่อกี้ Nam ลืมถ่ายรูปจ้ะ ต่อนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้ Nam เจอ Hexe เนาะจ้ะเนาะ Nam เห็ดผึ้งแม่มดนะคะ ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปของสาวเมืองศรีก็จะฮู้เนาะจ้ะเนาะว่าวิธีเอามาปรุงเป็นอาหารนะคะ เห็ดชนิดนี้ต้มก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นต้นสนนะคะ ต้นสน พุ้นอีกทางในต้นหนึ่งนะคะ อยู่นี่ต้นสนจะมีสองชนิดนะคะ โดยส่วนตัวที่ Nam เคยเห็นนะคะเพื่อนๆ ใบไม้นะคะ Geht das?
Nam จอดจักรยานค่ะเพื่อนๆพอดีมีเพิ่นมา Nam เลยถามว่า โอเคบ่เพิ่นบ่ปากนำนะคะก็บ่เป็นหยังจ้ะบางคนก็ โอเคบางคนก็ บ่ค่อยจะชอบขี้หน้านะคะโอเคกับปล่อยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ บ่เป็นหยังนะคะนี่จ้ะ เฮาก็เฮ็ดเรื่องของเฮาไปนะคะ ต้มก่อนนะคะเพื่อนๆปิดเนาะค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะดอกหนึ่งนะคะ อ่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆสีเห็ดกับใบไม้นะคะ นี่จ้ะ แนมเบิงอีกนะคะเพื่อนๆว่าเจอบ่อันนั้นบ่แม่นจ้ะ อันนั้นเป็นเห็ด มะโรนาค่ะ นี่จ้ะ แต่ดอกเพิ่นไหว้แล้วนะคะ Nam ก็จะบ่เอานะคะ นี่ค่ะ แป๊บหนึ่งแล้วจ้ะเพื่อนๆแล้ว Nam ขอสต็อปแล้วก็พ่อ Nam จังสิเปิดอีกนะคะ ไปหม่องไกลๆต้นสนดีกว่าจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะจ้ะเนาะ ดอกเป็นงามนะคะ เฮ็ด Nam เก็บไป แช่ฟรีซแล้วก็ตากแห้งเพื่อกลับบ้านนะคะเพื่อนๆแล้วบางส่วน Nam ก็แบ่งไปให้หมู่นะคะแล้วก็แบ่งให้เพื่อนบ้านนะคะเพื่อนๆ งามแห้งจ้ะ ตะเลาะอยู่ค่ะเพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆความสวยงามนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ของป่าเยอรมันนะคะเห็ดถึงเขาถึงดอกใหญ่ดอกโม่นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นสนนะคะ Nam ว่าจะหาหมองตัดขานะคะอันนี้ที่สาวเมืองศรีเอิญว่าต้นเหลาค่ะเพื่อนๆเห็ดกระว่างไว้แล้วนะคะหามุมอันนี้จ้ะ เพราะว่าบางเทื่อเขาเจ้ามาขี่หมานะคะเมื่อกี้ เอาจ้ะ ขีบคือเก่านะคะเพื่อนๆ เห็ดชนิดนี้อร่อยนะคะ โดยส่วนตัว Nam ให้เพื่อน หาดาวคือกันกับเห็ดสไตล์พินจ้ะ แต่ว่ามีข้อเสียอันเฮาต้องต้มนะคะเพื่อนๆต้มก่อนค่อยมาปรุงเป็นอาหารนะคะ แล้วก็บ่ให้กินกับแอลกอฮอล์เนาะจ้ะเนาะสั้นละค่ะเพื่อนๆเห็ด แฮกเซอร์เนาะจ้ะจบไปแค่นี้เนาะจ้าเจอกันโอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย